ดูไอเดียยกล้อหลังครับท่านผู้ชมครับ ชินโจดูชินโจ ว้าวสุดยอดสุดยอดพอพอ thank you ไอเดียครับไอเดีย
ครับ
แจ๋วไป bye bye โชว์ เยี่ยม สวัสดี น้องแมว พี เค เค ไอเดีย เย่ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ